สวัสดีครับ วันนี้จะมา อธิบายตัวช่องโหว่ของ ตัว input cin นะครับ หรือว่า character input นั่นเอง เราทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า cin เนี่ยคืออะไรนะครับ cin นะครับจะทำหน้าที่รับ input จากผู้ใช้นะครับ หรือว่าข้อความที่ผู้ใช้พิมพ์นะครับ และเก็บไว้ในตัวแปร key นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบ string นะครับ ก็ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งในการใช้งานนะครับ ทำการประกาศตัวแปรนะครับ ก็ในรูปแบบ string นะครับ ก็ประกาศตัวแปร key เนาะ แล้วก็ทำการแสดงข้อความนะครับ ให้ผู้ใช้กรอก license นะครับหรือว่าใบอนุญาตนั่นเอง ตัว cin นะครับทำการรับ input จากผู้ใช้นะครับ แล้วก็ทำการเก็บไว้ในตัวแปร key นะครับ โปรแกรม keyart นะครับทำการเช็ค key นะครับ หรือว่า input จากผู้ใช้ที่กรอกมานั่นเองนะครับ ซึ่ง cin นะครับเป็น ตัวทำหน้าที่รับ input จากผู้ใช้นะครับ นะ ก็ ตัว keyart ก็ทำการเช็คนะครับถ้าสมมุติว่า key ไม่ถูกต้องนะครับ ก็ ทำการแสดงข้อความผิดพลาดต่างๆ แล้วก็ทำการ ออกตัวโปรแกรมไปต่างๆ นานานะครับ ก็ว่าไปนะ ก็ถ้าคีย์ถูกต้องนะครับ ก็อาจจะมาที่ ตัวทำงานหลักนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะตัวอย่าง ตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อผมกรอก เข้าไปนะครับ ก็ตัว cin เนี่ยทำการรับ input จากผู้ใช้นะครับ หรือว่าข้อความที่เรากรอกไปนั่นเอง นะครับ เมื่อผมกด enter ไปนะครับ ตัว cin เนี่ยทำการ เก็บ input จากผู้ใช้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร key นะครับ แล้วตัว keyart เนี่ยก็ทำการเช็คนะครับว่า key ที่เรากรอกไปเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้า key ไม่ถูกต้องก็ทำการออกโปรแกรม หรือว่าทำอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ากรอกคีย์ถูกต้องก็ทำงานอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมีช่องโหว่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดตัว IDA ทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวไมค์ผมก็อาจจะชัดนิดนึงนะครับ ไม่นิดหรอกชัดเจนเลยแหละ ก็ให้ทำการมาที่ตัว import นะครับ แท็บ import นะ ก็ทำการค้นหา cin นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันเป็นการใช้งานจาก Windows API นะ เรามาดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ cin นะครับทำการรับ input จากผู้ใช้นะครับ หรือว่าข้อความที่เรากรอกไปนั่นเอง ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการเช็คคีย์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ทำการรับ input จากผู้ใช้นะครับ แล้วก็ทำการเช็คเนาะ ก็ มันจะดูได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะทำการส่งค่าไปให้ตัว CMP นะครับ ตัว CMP นะครับ ก็ทำการส่งค่าไปให้ตัว JZ นะครับ เพื่อเช็คว่า จะเป็นการจัมป์ไปที่ตำแหน่งที่กำหนดหรือเปล่านะครับ ซึ่งนี่คือตำแหน่งที่มันจะจัมป์ไปนะครับ ถ้าเกิดว่า คีย์ถูกต้องนะครับ มันก็จะทำงานที่ตัวเส้นสีเขียวนี้นะครับ ก็แล้วมันก็จะมาทำงานที่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าคีย์ผิดก็จะมาทำงานที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แทนเนาะ ก็วิธีการนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนตัว Gen Z เนี่ยให้เป็น JZ นะครับ ซึ่งถ้าผมเปลี่ยนเป็นตัว JZ เนี่ยครับ มันจะทำการกลับตาลปัตรกันนะครับ ซึ่งถ้าผมใส่คีย์ที่ถูกต้องนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับจะแสดงผลว่าผมกรอกคีย์ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าผมกรอกคีย์ผิดเนี่ย ตัวโปรแกรมนะครับจะทำงาน ที่ส่วน หลักแทนนะครับ ก็คือ กลายเป็นกรอกคีย์ถูกแทนครับ ถ้าจะกรอกอะไรก็ตามนะครับ ให้มันยังไงก็ เป็นถูกต้องนะครับ ก็ให้เปลี่ยนจาก JZ เนี่ยเป็น JMP นะครับ หรือว่าการจำนั่นเองเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ ไม่ว่าค่าที่ถูกส่งมาจาก CMP นะครับ จะเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำการจำนะครับ เพราะว่าเราทำการเปลี่ยน ค่า assembly ไปนะครับเมื่อกี้ผม patch ไปหรือยังนะ การ patch ไปนะครับ ก็ตัวช่องโหว่ตัวเนี้ยมันเป็นช่องโหว่ ง่ายๆนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็นะครับจากเมื่อกี้ที่ผมกรอกคีย์ผิดไปนะครับ ก็ทำการออกโปรแกรมนะ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถข้ามหน้าล็อกอิน มาได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูแล้วกันนะ ให้ดู ไม่สิ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวโปรแกรมที่ป้องกันแล้วนะครับ ซึ่งมันจะสามารถ ปิด ช่องโหว่นี้ได้นะครับ โดยการให้เราไปใช้เป็นแบบ manual input all นะครับผม manual input คืออะไรนะครับ เป็นการ ที่เราจะเขียนโค้ด รับ input จากผู้ใช้มาเองนะครับ ซึ่งไม่ใช้ตัว Windows API ของ ไม่ใช่ API ของ Windows นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะเจอค่า ซึ่งหาค่าตรงนี้ก็ไม่เจอแล้วนะครับ ซึ่ง ก็จะสามารถป้องกันตรงนี้ไปได้อย่างจุดหนึ่งเนาะ อ่ะ ก็ตามที่บอกไปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบ manual input ได้นะครับ ซึ่งวิธีแบบนี้นะครับ มันสามารถแก้ไขได้ง่ายนะครับ ก็เห็น หลายๆโปรแกรมนะครับที่ ยังใช้ตัว SYN อยู่นะครับ ก็สามารถ ทำให้มันเป็นช่องโหว่ตัวโปรแกรมของเราได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะป้องกันจุดนี้นะครับ สามารถ เข้า Discord ผมมาได้นะครับ แล้วก็ มาเอาโค้ดตัว Manual Input ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจกไว้ใน Discord นะครับ ก็เดี๋ยวส่วนลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วกัน ก็สามารถกันตัวนี้ไปได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งการรับ Input ก็ปกตินะครับ ซึ่ง จริงๆนะครับ มันมีวิธีป้องกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ การเอาตัวโปรแกรมเข้าตัว VM Protect นะครับ ซึ่งตัว IDA เนี่ย มันจะทำการ หาจุดเข้าไม่เจอนะครับ ซึ่งมันถูกปกป้องไว้ด้วย ตัว VM Protect หรือว่า Themida ต่างๆนะครับ ก็ว่าไปเนาะ สำหรับใครที่ จริงผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นแบบ Manual Input แล้วก็ทำการเอาเข้าตัวโปรแกรม VM Protect ไปด้วยนะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็สำหรับใครที่จะเอาก็เข้า Discord มาได้นะครับ